กระบวนการปรับต้นไม้เนี่ยนะจะอาศัยวิธีการแบบหนึ่งที่เรียกว่าการหมุนปม นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า rotation นะครับ เราจะปรับโดยการอาศัยการหมุนปมนะหมุนปม นะครับ การหมุนปมจะมีหลากหลายวิธีนะครับ ตัวอย่างเช่น เราจะเริ่มด้วยต้นไม้ต้นนี้นะครับนี่ยกเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เรามีต้นไม้ต้นนี้นะครับที่เขียน3ที่เขียนต้นไม้ย่อยและเขียน5 15 99เนี่ยนะครับอันนี้เพียงแค่ให้เห็นนะครับว่าตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น5มันก็น้อยกว่า10นะ15ก็มากกว่า10นะครับเพราะฉะนั้นมันเลยอยู่ทางซ้ายทางขวานะส่วน99มากกว่า20ก็อยู่ทางขวาของ20นะครับอันนี้เพื่อให้เห็นว่าความสัมพันธ์นะของข้อมูลในต้นไม้เนี่ยมันเป็นไปแบบต้นไม้ค้นหานะครับ เราจะมีการหมุนปมอยู่2แบบ นะครับคือหมุน ลูกซ้ายให้ขึ้นมาเป็นรากแทนเขานะอย่างเช่นรูปนี้นะคือ rotation left child วงเล็บ R อย่างนี้หมายถึงจะหมุนลูกซ้ายของ R ให้ขึ้นมาเป็นรากแทน R นะครับลักษณะการหมุนนะครับ หลังจากหมุนเสร็จปั๊บนะครับ ปมที่เคยเป็นปมซ้ายของ R นะครับก็จะขึ้นมาเป็นรากแทน R นะครับส่วน R ก็จะหล่นไปเป็นลูกขวา นะครับของรากใหม่ นะครับให้สังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมีการปรับ เส้นเชื่อมเนี่ยนะครับภายใน ต้นไม้เนี่ยเพียงแค่2เส้นนั่นเองคือเส้นสีแดง จากต้นเก่า นะครับวิธีเขียนจะเขียนยังไงนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้เพื่อให้เห็นนะครับอันนี้เรามี operation แรกนะเรียกว่า rotate left child ในทางกลับกันเราก็จะมีอีก operation หนึ่งเรียกว่า rotate right child นะครับ rotate right child วงเล็บ r ก็จะหมายถึงอยากจะหมุนปมขวาปมที่เป็นลูกขวาของ r นะครับให้ขึ้นมาเป็นรากแทน r นะครับในรูปนี้นะครับพอหมุนปั๊บก็จะได้อย่างนี้ นะคือปมขวาของ R ก็จะขึ้นมาเป็นรากแทนส่วนปมที่เคยเป็นรากก็หล่นมาเป็นลูกซ้ายแทน นะครับมีการย้าย ต้นไม้ย่อยเล็กน้อย นะครับซึ่งจริงๆแล้วจะเกิดการปรับเส้นเชื่อมอยู่เพียงแค่2เส้น นะครับซึ่งแสดงให้เห็นด้วยเส้นสีแดงดังรูปเนี่ยนะครับ ให้สังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่าการหมุนปมที่ว่าเนี่ยนะครับหลังการหมุนเนี่ยนะหลังการหมุนเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับต้นไม้จะยังคงความเป็นต้นไม้ค้นหา ก็หมายความว่า ต้นไม้ย่อยทางซ้ายก็ยังน้อยกว่ารากต้นไม้ย่อยทางขวาก็จะมีค่ามากกว่ารากเหมือนเก่าเห็นไหมถ้าดูรูปแทนเนี่ยนะอย่างดูผมดูปม10นะครับมาดูต้นขวาก็แล้วกันนะครับดูปม10เนี่ย5ก็น้อยกว่าปม5ก็น้อยกว่า10เห็นไหมปม ลูกซ้ายเนี่ยนะครับที่เขียนว่า5เนี่ยก็น้อยกว่า10เห็นไหมลูกขวาที่เขียนว่า15ก็มากกว่า10นะครับนะซึ่งมันยังคงรักษาความเป็นต้นไม้ค้นหาอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติของการหมุนปมนะหมุนแล้วต้นไม้ยังเป็นต้นไม้ค้นหา คราวนี้เรามาดูครับรายละเอียดละว่าเราจะเขียน rotate left child กับ rotate right child เนี่ยอย่างไรนะครับ method ที่เราจะเขียนเนี่ยนะครับการหมุนปมเนี่ยนะจะไปอยู่ที่ class binary search tree นะครับ class bs tree นะเราจะไม่เขียนอยู่ที่ class AVL นะเพราะอะไรนะครับอันนี้เพราะว่าไอ้ operation method rotate เนี่ยการหมุนแบบนี้นะความจริงมันใช้ประโยชน์อย่างที่อื่นได้ด้วยนะมันใช้ประโยชน์ของการจัดเก็บโครงสร้างข้อมูลแบบอื่นๆด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะกับแบบ AVL อย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราผลักให้เป็น class เป็น method ของ BS tree นะซึ่งจะเป็นกรณีทั่วไปมากกว่าจะลงใส่ไว้ที่ AVL tree ซึ่งเราจะเขียนต่อไปเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราขอย้ำก่อนตรงนี้ก่อนนะครับว่า operation rotate เนี่ยนะครับคือการหมุนเนี่ยนะครับเราจะไปอยู่ไว้ที่ class BS tree นะครับก็จะมีหัว method อย่างนี้นะครับ rotate left child นะครับรับ r ซึ่งเป็น node นะครับแล้วผลของการหมุนหลังหมุนเสร็จปั๊บจะคืนรากใหม่ ของต้นไม้ย่อยต้นนั้นน่ะหลังการหมุนนะครับพอหมุนเสร็จปั๊บเนี่ยรากจะเปลี่ยนไปนะเพราะฉะนั้นเราจะคืนรากใหม่คืนกลับไป การหมุนทำยังไงนะครับก็ดูตัวกรณีตัวอย่างนี้นะ เรามี r นะครับชี้ที่ปม20อยู่นะครับอยากจะหมุนให้ปมหมายเลข10เนี่ยนะครับขึ้นมาแทน นะขั้นตอนแรกก็คือ ดูว่าปมใหม่อยู่ที่ไหนก่อนนะครับซึ่งก็คือปมใหม่คือลูกทางซ้ายนั่นเองนะซึ่งก็คือ new root นะตั้งให้มันมีค่าเท่ากับ r จุด left ไปเลยนะครับ จำไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้คืน new root กลับไป นะครับหลังจากนั้น เราจะเปลี่ยนขาซ้ายนะครับ ของ r ของรากเก่านะครับให้เป็นขาขวาของรากใหม่ ดังรูปนี้ นะครับนั่นก็คือย้ายลูกขวานะครับของรากใหม่ให้เป็นลูกซ้ายของรากเก่า นะครับ หลังจากนั้นก็ เปลี่ยน นะครับ ให้รากเก่าเนี่ยนะครับมาเป็น ขาขวาของรากใหม่ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะตรงกับ การหมุนนั่นเองอะนะแต่เพียงว่าผมแสดงให้เห็นว่า มัน เป็นแค่เปลี่ยน2ลิงก์ภายในต้นไม้เท่านั้น นะครับก็จะได้ลักษณะของการหมุนต้นไม้ดังต้องการ นะครับเมื่อเราเปลี่ยน2ลิงก์นี้เสร็จปั๊บ นะเราก็คืน new root กลับไป เป็นรากใหม่หลังการหมุน ซึ่งกระบวนการตรงนี้ กินเวลาคงตัว นะครับเพราะ operation ภายใน method rotate left child ที่ว่าเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะมี4บรรทัด ทำ4คำสั่งแล้วก็จบ คราวนี้มาดูรายละเอียดของ rotate right child นะครับหมุนปมขวาของ R ให้ขึ้นมาเป็นรากแทนเนี่ยนะครับซึ่งก็คล้ายๆกับ กรณีของหมุนปมซ้ายเลยครับ นะเราก็จะเขียน method นี้อยู่ในคลาส bs3 นะครับ หัว method ก็ทำนองเดียวกันนะครับหลังหมุนปม นะฮะ ขวาของ R ขึ้นเป็นรากปั๊บจะคืนนะรากใหม่กลับไปซึ่งคือปมขวานั่นเอง นะเริ่มด้วยรูปนี้นะครับตัวอย่าง นะ รากเดิมคือปม10นะครับจริงๆแล้วเราก็อยากจะหมุนนะรากใหม่ก็จะเป็น ลูกขวาของ R นะครับซึ่งก็คือ20นะครับเราก็เปลี่ยน2ลิงก์นะเปลี่ยนลิงก์แรกก็คือนะครับการย้ายให้ ลูกขวาลูกซ้ายนะครับลูกซ้ายของรากใหม่ นะไปเป็น ลูกขวาของรากเก่า นะครับ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนอีกเส้นหนึ่งนะซึ่งก็คือเปลี่ยนให้ นำเอารากเก่าเนี่ยนะครับมาเป็นลูกซ้ายของรากใหม่ นะด้วยวิธีนี้ก็คือการหมุนปมนั่นเอง นะครับโดยที่รากใหม่ก็จะขึ้นไปเป็นรากละ20ก็ขึ้นเป็นรากใหม่แทนนะครับแล้วก็คืน รากใหม่กลับไป และแน่นอนครับ การหมุนปมขวาอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็กินเวลาคงตัวเหมือนกัน